อ่าสวัสดีครับนักเรียนชั้นป .หก ที่น่ารักทุกคนนะครับก็เจอกันสัปดาห์ที่ห้านะครับในเทอมที่ ภาคเรียนที่สองนะ อ่าวันนี้เราจะมาเรียนเกี่ยวกับลักษณะทั่วไปของประเทศไทยนะเราจะได้รู้ว่าประเทศไทยเราเนี่ย ทิศต่างๆทิศเหนือติดกับประเทศอะไรทิศใต้ติดกับประเทศอะไรตะวันตกตะวันออกติดกับประเทศอะไรแล้วถ้าเกิดวัดจากเหนือสุดลงใต้สุดเนี่ยมีระยะทางกี่กิโลเมตรขนาดประเทศไทยกว้างแค่ไหน อำเภอไหนอยู่ใต้สุดอำเภอไหนจังหวัดไหนอยู่บนสุดอำเภอไหนอยู่ตะวันตกสุดอำเภอไหนอยู่ตะวันออกสุด อ่าวันนี้เราจะมาเรียนเรื่องนั้นใน หลังกระดานครูเนี่ยครูก็จะบอกลักษณะทางกายภาพทั่วไปของแผนที่ประเทศไทยซึ่งในหลักสูตรแล้วเนี่ย นักเรียนต้องมีความรู้ในเรื่องประเทศของตนเอง ระดับหนึ่งอ่าทั่วประเทศเขาจะเรียนเหมือนกันในหลักสูตรนี้เพราะเมื่อเธอขึ้นมัธยมเนี่ยเธอจะเริ่มเรียนออกไปประเทศเพื่อนบ้านแล้วเริ่มเรียนถึงทวีปอื่นแล้วอ่าเป็นทวีปที่ใหญ่ขึ้นทวีปเอเชียทวีปยุโรปโอเชียเนียอะไรแบบนี้เป็นระดับชั้นไปเรื่อยๆครับดังนั้นในระดับประถมเนี่ยเขาจะเน้นในเรื่องของประเทศไทยให้เรารู้ก่อน อ่าว่าขนาดประเทศไทยเป็นยังไงเหนือสุดใต้สุดซ้ายสุดขวาสุดติดประเทศเพื่อนบ้านอะไรบ้าง อ่าโอเคไหมอ่ะครูแจ้งวัตถุประสงค์การเรียนรู้เลยนะ เมื่อนักเรียนเรียนจบเนี่ยเป้าหมายการเรียนรู้เราคืออธิบายลักษณะทางกายภาพทั่วไปของประเทศไทยได้ อ่าในหนังสือเนี่ยก็ดูได้สองหน้าครับหน้าหนึ่งร้อยเจ็ดสิบกับหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเอ็ดแบบฝึกก็ทำหน้าหกสิบสามข้อเดียวไม่ยากเพราะว่าคำตอบเนี่ยอยู่ในกระดานหมดแล้วเธอสามารถหาคำตอบในกระดานนี้ครับไปตอบคำถามได้ อ่า ก็เดี๋ยวใครดูอยู่ก็เปิดแบบฝึกควบคู่เลย ฟังครูอธิบายก่อนก็ได้แล้วเดี๋ยวครูจะกลับไป ช่วยแบบฝึกเธออีกครั้งหนึ่งโอเคนะอ่ะมา เรามาดูก่อนลักษณะกายภาพทั่วไปของประเทศไทยนะครับประเทศไทยเนี่ยมีเนื้อที่ประมาณนะครับทำไมเขาถึงใช้คำว่าประมาณเพราะว่ามันให้วัดเป๊ะๆมันยากก็เลยต้องประมาณครับมันแล้วมันยังมีดินแดนที่ติดน้ำทะเลอะไรแบบนี้ครับมันก็ลดลงมาเรื่อยๆดังนั้นเขาจึงใช้คำว่าประมาณอ่ามีเนื้อที่ประมาณ ห้าแสนหนึ่งหมื่นสามพันหนึ่งร้อยสิบห้า ตารางกิโลเมตรอ่าก็ประมาณ ห้าแสนนี่แหละถ้าเราจำ ห้าแสนหมื่น ห้าแสนหนึ่งพัน แบบนี้ครับได้ ห้าแสนหนึ่งหมื่น อ่าโดยประมาณ อ่ามาดูจุดเหนือสุด เหนือสุดของเราเนี่ยอยู่ที่อำเภอแม่สายจังหวัดเชียงราย นึกออกไหมแผนที่ประเทศไทยเนี่ยเนี่ยครับแม่สายมันก็จะอยู่ตรงนี้ อ่าจุดเหนือสุดเนี่ย อ่าอยู่ตรงนี้แม่สายเชียงราย อ่าโอเคนะคราวนี้ครับมาดูจุดใต้สุดก็อยู่ที่อำเภอเบตงจังหวัดยะลาก็มันจะอยู่ตรงนี้ครับ อ่าอำเภอเบตงจังหวัดยะลาอ่ามันจะอยู่เยื้องๆใกล้ๆกัน อ่าตรงกันแหละแต่บางทีอาจจะวาดเบี้ยวบ้างเนี่ยเนี่ย แม่สายเบตง อ่าต่อไปครับ จุดตะวันออกสุดครับอำเภอโขงเจียม จังหวัดอุบลราชธานีอ่านี่โขงเจียมตะวันออกสุดเนี่ยก็คือภาค เนี่ยประมาณนี้ครับตะวันออกสุดอ่า ก็คือภาคอีสานหรือภาคตะวันออกเฉียงเหนือครับโขงเจียมอุบลราชธานีคราวนี้มาดูครับ จุดตะวันตกสุดอำเภอแม่สะเรียงจังหวัดแม่ฮ่องสอนนี่ แต่ตรงนี้มันไม่ใช่คือ เราต้องเข้าใจว่าอ่าตรงนี้ครูวาดเพิ่มเติมหน่อย อ่า เราต้องเข้าใจว่าจุดที่อยู่ตะวันตกสุดเนี่ยอ่ามันคือส่วนที่อยู่มากสุดถ้าเธอดูเนี่ยในแผนที่เนี่ยมันจะเหลื่อมอ่ามันจะเหลือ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 อยู่เห็นไหมอ่าพูดง่ายเขาวัดส่วนที่อยู่ซ้ายสุดของแผนที่อ่ะส่วนที่ซ้ายสุดของแผนที่ก็คือเนี่ยครับตะวันตกสุดเอ้ยตะวันตกสุดอำเภอแม่เสรียงจังหวัดแม่ฮ่องสอนก็มันก็อยู่อยู่แถวนี้ครับ อ่าอยู่แถวนี้ อ่า เพราะตรงนี้มันมันออกมามากกว่าตรงนี้ครับอ่ะโอเคนะพอเรารู้แล้วว่า จุดเหนือสุดใต้สุดออกสุดตกสุดเนี่ยอยู่ที่อำเภออะไรจังหวัดอะไรในแบบฝึกในข้อสอบก็มีให้ทำนะ อ่าอ่าต่อมาเลย แนวพรมแดนและอาณาเขตเนี่ยครับแนวพรมแดนของประเทศไทยเนี่ยติดกับสี่ประเภทสี่ประเทศเออลิ้นพันกันแล้วเมื่อกี้อัดคลิปป ห้าไปแล้วด้วยแล้วก็อัดคลิปป หกต่ออ่ะ มาดูทิศเหนือ ทิศเหนือติด เมียนมาและลาวนี่คือทิศเหนือเห็นไหม นี่เมียนมาและลาวอ๋อเดี๋ยวคุณหลุดกล้องเนี่ยนี่ครูว่านี่แผนที่ประเทศไทยสีแดงนี่คือประเทศเพื่อนบ้านนะทิศเหนือติดเมียนมาและลาว อ่าต่อมาครับทิศตะวันออกติดลาวและกัมพูชามาดูทิศตะวันออกนี่ทิศตะวันออกทางนี้เห็นไหมติดลาวและกัมพูชานี่คือทิศตะวันออก โอเคนะต่อไป ทิศตะวันตกติดเมียนมาอ่าเรามาดูนี่ไหมตะวันตกเนี่ยตั้งแต่ระนองชุมพรประจวบพวกนี้ครับติดประเทศเมียนมาไปถึงด้านบนตรงกลางทิศเหนือจังหวัดเชียงรายเลย อ่า นะอ่าต่อไป ทิศใต้ติดประเทศมาเลเซียอ่านี่ทิศใต้ ก็เรามาได้ทั้งสงขลาสตูลทางนี้ครับก็สามารถไปมาเลเซียได้นราธิวาสก็ไปได้ยะลาก็ไปได้ โอเคนี่คือติดมาเลเซียสี่ประเทศที่มีพรมแดนติดกับประเทศไทย ส่วนตรงนี้เป็นอะไรส่วนนี้นี่ก็อ่าวไทย นี่ก็อันดามันโอเคนะอ่ะคราวนี้มาดู อ่า รูปร่างและขนาดคล้ายขวานโบราณเนี่ยคล้ายขวานโบราณ ความยาวคราวนี้ครูจะวัดจากบนสุดลงล่างแล้วก็ซ้ายสุดไปขวาสุดพูดง่ายๆคือเนี่ยความยาวจากเหนือสุดถึงใต้สุดครับประเทศไทยเนี่ยจากบนสุดสูงสุดคือแม่สายจังหวัดเชียงรายจนถึงอำเภอเบตงจังหวัดยะลาเนี่ยระยะทางก็คือ หนึ่งพันหกร้อยสี่สิบ กิโลเมตรอ่าดังนั้นถ้าเกิดเธอจะนั่งรถตั้งแต่อยู่จังหวัดยะลาขึ้นไปจังหวัด สูงสุดที่อยู่สูงที่สุดก็คืออำเภอแม่สายจังหวัดเชียงรายล่างสุดคืออำเภออำเภอเบตงจังหวัดยะลาที่นี่ครูว่าไปบ่อยเพราะว่าบ้านพ่ออยู่ที่บ้านพ่อครูอยู่ที่เบตงจังหวัดยะลาสมัยเด็กๆไปหาปู่ย่าบ่อยแต่สมสมัยนี้ ไม่ค่อยได้ไปแล้วเพราะว่าปู่ย่าท่านเสียแล้ว อ่า ต่อครับความกว้างจากตะวันตกสุดถึงตะวันออกสุด เจ็ดร้อยแปดสิบ กิโลเมตรเขาไม่ได้ไปวัดส่วนตะวันออกสุดนะเพราะว่าเขาจะวัดเป็นเส้นตรง เส้นตรงที่ขวาสุดก็คือเนี่ยเหมือนเดิมเขาวัดจากจังหวัดกาญจนบุรีอำเภอสังขละบุรีอ่าจนถึงอำเภอโขงเจียมจังหวัดอุบลราชธานีซึ่งมีความกว้างเนี่ยเจ็ดร้อยแปดสิบ กิโลเมตรโอเคจริงๆแล้วที่มันอยู่ยื่นออกไปเนี่ยมันคือตรงนี้ครับกว้างกว่าก็คือตรงนี้ครับ อ่าอำเภอแม่เสรียงแม่ฮ่องสอนแต่เราจะวัดเฉียงเฉียงมาแบบนี้เนี่ยมันก็ไม่ได้ความกว้างของประเทศจริงไหมเขาก็เลยวัดจากตรงนี้ครับที่มันเท่ากันจุดตรงนี้ก็เหมือนกับด้านบนครับแม่สายมายะลาล่างสุดก็อยู่ใกล้ๆกันโอเคไหม อ่าและเกิดเธอดูเนี่ยตัดไปตัดมารู้ไหมจุดตัดเป็นอะไร กรุงเทพ อ่าจุดตัดก็คือศูนย์กลางก็กรุงเทพเมืองหลวงของเรานั่นเองอ่าประเทศไทยเรามีเมืองหลวงอยู่จุดกึ่งกลางของ อ่า บนสุดล่างสุดแล้วก็ซ้ายสุดขวาสุดนี่คือจุดกึ่งกลางนี่คือจังหวัดกรุงเทพโอเค คราวนี้ ตรงนี้อธิบายไปแล้วมันมีอีกอันหนึ่งที่เราต้องรู้จริงแล้วเราดูหนังสือได้ทั้งสองหน้าเลยนะนี่ครูก็เอามาจากในหนังสือเนี่ยครับ อ่าเนี่ยที่ครูเขียนสามช่องเนี่ยแล้วครูก็มีวาดรูปเพิ่ม แล้วก็แอ่งตรงนี้ครับภาคตะวันออก ตรงนี้ครูมาวาดเพิ่มให้เพราะว่าเดี๋ยวกลัวว่า เรามีหนังสือที่บ้านนะเราเปิดดูตรงนี้คือหน้าหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเอ็ดเราสามารถเปิดดูได้เพราะต้องใช้ตอบสองข้อเขาถามว่าแผนที่แสดงอ่าไม่ใช่ถาม แผนที่แสดงแอ่งสกลนครและแอ่งโคราชภาคตะวันออกเฉียงเหนือนี่คือครูเอามาแต่ภาคตะวันออกเฉียงเหนือนะก็คือตรงนี้ครับถ้าเราปะเราปะอยู่ก็คือโซนตรงนี้ อ่า ประมาณนี้ โอเคไหมประมาณนี้ อ่าครูเอามาแต่โซนประมาณนี้ครับเอ้ย อ่าประมาณนี้เลย โอเค ภาคตะวันออกเฉียงเหนือมีแอ่งสำคัญคือสองแอ่ง ด้านบนก็คือแอ่งสกลนครก็อยู่บริเวณจังหวัดสกลนครครับนี่มีสัญลักษณ์ขีดๆนี้แม่น้ำอ่าแอ่งสกลนครก็เกิดจากแม่น้ำโขงครับอันนี้มาจากประเทศลาวแม่น้ำโขงแล้วก็มาเป็นแม่น้ำสงครามลงสู่แอ่งสกลนคร เพราะว่าภาค ตะวันออกเฉียงเหนือเนี่ยพื้นที่เป็นที่ราบ ราบสูงอ่าแล้วก็แต่มันก็จะมีแอ่งสองแอ่งก็คือพอราบสูงมันลงมาแอ่งก็คือแอ่งใหญ่ครับมีน้ำ อยู่ เหมาะกับการเลี้ยงสัตว์ปลูกพืชที่ทนน้ำหน่อยเพราะว่าพอถึงหน้าร้อนหน้าแล้งเนี่ยก็ค่อนข้างแล้งน้ำก็จะตื้นมาหน่อยอ่าไม่ได้น้ำเยอะเหมือนคลองแถวบ้านเรานะก็อีกแอ่งหนึ่งคือแอ่งโคราชก็มาจากแม่น้ำชีและแม่น้ำมูล อ่านี่คือสองแอ่งใหญ่สำคัญของ ภาคอีสานภาคตะวันออกเฉียงเหนืออ่ะโอเคเท่านี้ เราก็ตอบคำถาม อ่าเท่านี้เราก็ตอบคำถามหน้า หน้าหกสิบสามได้แล้ว อ่าหน้าหกสิบสามอ่ามา มาทำกันนี่คือหน้าตาของหน้าครั้งก่อนเราทำแล้วภาพภาพจากดาวเทียมเนี่ยอ่าคราวนี้เราจะมานี่ครับโอ้ อ่าถูกแล้วให้นักเรียนเนี่ย อ่ามาดูตรงนี้ หน้าหกสิบสามหน้าเดียวนะสิบห้าคะแนนเลยแบบฝึกนี้ อ่าเขาบอกว่า นำตัวเลขหนึ่งถึงสิบห้าหน้าข้อความที่กำหนดเติมลงในช่องว่าง หน้าข้อให้สัมพันธ์กันนี่ก็มีเลขมีหัวใจครับเห็นไหมมีเลขหนึ่งถึงสิบห้า ก็เขาถามคำถามครับเนี่ยหนึ่งถึงสิบห้าเธอก็เอาเลขครับครูจะช่วยสัก อืมสักสองสามข้อแล้วกัน ครูช่วยสักสองสามข้อนะอ่ามาดู อ่าวางปากกาก่อนมันไม่ถนัด เออข้อนี้ไม่น่าช่วยข้อนี้ง่าย จุดเหนือสุดของประเทศไทยอยู่ที่ใดอ่าจุดเหนือสุดของประเทศไทยก็เมื่อกี้บอกแล้วเรียนแล้วอ่าคืออำเภออะไร คืออำเภออะไร อ่าเหนือสุดก็คืออำเภอแม่สายจังหวัดเชียงราย คราวนี้เรามาหาอำเภอแม่สายจังหวัดเชียงราย ดูเป็นเลขอะไรดูมาดูดิอำเภอแม่สายนี่อำเภอแม่สายจังหวัดเชียงรายเห็นไหมเจอแล้วหมายเลขสิบห้าเธอก็เขียนหมายเลขสิบห้าเลย ยากไหม พอเธอขีดแล้วปุ๊บเธอก็เอาปากกาครับหรือเอ้ยดินสอปากกาก็ได้ดินสอก็ได้เพราะนี้ครูก็เป็นของเราอยู่แล้วก็ขีดตัดตัวเลือกนี้ออกเรามาตอบข้อนี้แล้วไม่งั้นเดี๋ยวสับสนเวลาหาอ่ามาดูข้อสองด้านทิศตะวันออกของประเทศไทยมีอาณาเขตติดต่อกับประเทศใดทิศตะวันออกอ่าในนั้นก็มีไปดูครับ อ่าทิศตะวันออกเห็นไหมตะวันออกสุด อ่าเขาถามว่าอะไรนะอ๋อติดกับประเทศใดอาณาเขตเนี่ยครับ ตะวันออกติดกับลาวกัมพูชาในแผนที่ก็มีเห็นไหมตะวันออกติดลาวติดกัมพูชาคราวนี้มาดูครับลาวกัมพูชามีไหม มาดูตัวเลือก เออนี่มีลาวอยู่ อ่าแต่ถึงก็ไม่บอกกัมพูชาก็ประเทศลาวก็ถูกดังนั้น อ่าดังนั้น เราก็ตอบสิบสาม เห็นไหม โอเคไหม อ่ะช่วยสองข้อมาดูข้อไหนดี อ่ามาดูข้อสิบห้าแม่น้ำที่ไหลผ่านแอ่งโคราชคือแม่น้ำอะไรอ่านี่ก็คืออันนี้ครับที่ครูบอกแอ่งโคราชไหมด้านบนคือแอ่งสกลนครส่วนด้านล่างคือแอ่งโคราชเนี่ยครูวาดเส้นแม่น้ำแล้วก็เขียนด้วยปากกาสีแดงคือแม่น้ำชีกับแม่น้ำมูล นะนี่คือของแอ่งโคราชคราวนี้เรามาดูที่ในตัวเลือกมีไหม มูลกับชีอ่านี่มีแปดเนี่ย แม่น้ำมูลกับชีก็เอาแปดเนี่ยครับมาตอบข้อสิบห้า แปดอ่าที่เหลือจะก็อ่านครับค่ะอ่าถาม เออข้อนี้อีกข้อหนึ่ง อ่าข้อสิบสองข้อสามเนี่ยไม่มีหนังสือแต่ก็ใช้ความรู้ดูแผนที่เอาได้เธอไปดูแผนที่เอาก็ได้ในแผนที่ประเทศไทยครับ อ่าเขาถามมาข้อสิบสองแล้วกันเกาะที่อยู่ในทะเลอันดามันคือเกาะใดมีเยอะแยะเลยในทะเลอันดามันแต่ถ้าเกิดพูดถึงที่เป็นจังหวัดเนี่ยก็คือเกาะภูเก็ตอ่าเพราะภูเก็ตเนี่ยมันจะอยู่ในโซนตรงนี้ครับ อ่าถ้าเกิดดูแผนที่เนี่ย นี่ จะงอยตรงนี้ครับจะมีต่อภูเก็ตอยู่ ซึ่งโซนตรงนี้คือทะเล อันดามันอ่าก็ก็ตอบภูเก็ตมีไหมตัวเลือกภูเก็ตเออครูช่วยไปสี่ข้อแล้ว อ่ามีไหมภูเก็ต ดูตัวเลือกดิ เอ้ภูเก็ตมีไหมอ๋อนี่เจอแล้วหมายเลขสามไงภูเก็ต โอเคนะที่เหลือก็ทำดู ไม่ยาก ถ้าเกิดไม่เข้าใจก็เปิดหนังสือควบคู่ อ่าเปิดหนังสือควบคู่หน้าร้อย เจ็ดสิบกับร้อยเจ็ดสิบเอ็ดมันสามารถ หาคำตอบได้หมดเลยนี่ นี่เห็นไหม อ่า เนี่ย ก็เธอดูตรงนี้ได้แผนที่เขาบอกประเทศเพื่อนบ้านด้วยเห็นไหม อ่าเขาบอกแอ่งโคราชด้วยในหนังสือเนี่ยแอ่งโคราชแอ่งสกลนครเห็นไหม อ่าเนี่ยติดมาเลเซียส่วนหน้านี้ก็เป็นอธิบายเหมือนที่ครูเขียนในกระดานครับเธอสามารถหาคำตอบได้จากหนังสือหน้าร้อยเจ็ดสิบกับหน้าร้อยเจ็ดสิบเอ็ดเนี่ยมาตอบคำถามสิบห้าข้อนี้ได้ครูช่วยไปแล้วสี่ข้อสำหรับคนที่ดูคลิปโอเคคลิปเดี๋ยวคลิปจะยาวไปอ่าครูก็ขอจบการบรรยายแบบ การสอนแบบอัดคลิปวิดีโอ YouTube ไว้เพียงเท่านี้นะครับขอนักเรียนเนี่ย อ่าดูคลิปดูหนังสือหน้าร้อยเจ็ดสิบ ร้อยเจ็ดสิบเอ็ดประกอบด้วยแล้วก็ตอบคำถามทั้งสิบห้าข้อไม่ยากอย่างที่คิดนะนักเรียนป หก แล้วนักเรียนต้องมีความรู้ในเรื่องของประเทศไทยเราติดตัวไว้ระดับหนึ่งนะก็ขอให้นักเรียนเนี่ยตั้งใจทำแบบฝึกส่งงานครูด้วยนะครับแล้วก็รักษาสุขภาพห่างไกลจากโควิดครับสวัสดีครับ